สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้นะคะพี่อูจะมาเปลี่ยน กระถางของกล้วยเนื้อเยื่อนี่นะคะฟลอริดาเนื้อเยื่อของพี่อูโตมากใต้ลมเงาใต้ร่มเงากล้วยได้เลยนะคะ อันนี้พี่อูก็ซื้อน้องที่เขาอยู่จังหวัดตราดมานะคะ ชื่อน้องแก้วนะคะเขาเขาขายแล้วพี่อูก็ซื้อต้นเล็กๆเข้ามานะคะ ตอนเนี่ยที่มันอยู่ในนี้นะคะ คือตอนแรกเนี่ยพี่อูก็ ออกขวดเนื้อเยื่อใช่ไหมแล้วพี่อูก็จะมีฝาครอบของ ของของแก้วกาแฟนี่ออกมาจะเป็นขาแค่นี้เพราะฉะนั้นต้นที่มันโผล่มามันก็จะเล็กนิดเดียวเพราะมันยังอยู่ในครอบแก้วได้ แล้วดูตอนนี้ เห็นไหม มันโตอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ลายสวยมาก นี่นะคะ เนี่ยทั้งสองต้นลองมาดูพี่อูอยากลองออกเนื้อเยื่อกล้วยนะคะ ก็เลยลองสั่งมาดู work มากๆนะคะ สายพันธุ์ดีมากๆเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยววันนี้พี่อูจะมาเปลี่ยนจะมาเปลี่ยนกระถางละ จะมาให้มันใหญ่ขึ้นละ เพราะว่ารากนี่มันเลยลงมาข้างล่างเลยเห็นไหมเนี่ย ลงมาเลยนะคะ โตมาก พี่อูจะใช้ พี่อูจะใช้ดิน ที จี เอส นะคะ ดิน ที จี เอส แล้วก็จะผสมกับคานุมาผสมอะคาดามะนะคะ อันนี้คือ อะคาดามะ นี่นะคะ และอันนี้คือคานุมาถามว่ามันต่างกันยังไง มันค่อนข้างคล้ายกันนะคะ แต่ว่าคุณสมบัติมันต่างกันเล็กน้อย ตัวนี้จะมีความเป็นกรดอ่อนๆ แล้วก็จะนิ่มๆนะคะ จะบี้แตก จะบี้แตกนะคะ จะบี้แตกเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าอะคาดามะก็ก็บี้แตกเหมือนกัน แต่จะแข็งมากกว่า ตัวนี้เป็นตัวที่เขาอบด้วยนะคะ มันก็จะแข็ง มันก็จะไม่เละง่ายนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใช้เป็นดิน ที จี เอส นะคะ เดี๋ยววันนี้พี่อูเปิดถุงใหม่เลย นี่นะคะ ดิน ที จี เอส แล้วดินก็จะประมาณนี้นะคะ พี่อูก็จะใช้ประมาณ สัก ถ้ากล้วยกล้วยมันจะเป็นรากดินเยอะนะคะ เราก็ใช้ประมาณดิน ที จี เอส สักสามส่วนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวพี่อูก้มกล้องลง นี่นะคะ ดิน ที จี เอส สามส่วน แล้วก็ผสมคานุมาส่วนหนึ่ง ผสมอะคาดามะส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็คลุกเคล้า แค่นี้ค่ะ ให้มีความเป็นดินเยอะมากขึ้นนะคะ เพราะกล้วยก็เป็นดินนะคะ กล้วยนี่จะเป็นรากรากดิน ไม่ใช่เป็นดิน กล้วยเป็นรากดิน อ่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วแหละ เราอาจจะใส่มูลไส้เดือนลงไปได้ มูลไส้เดือนพี่อูใช้ของบ้านสวนร่มเย็นนะคะ เพราะว่าทำมาจากขี้วัว เป็นมูลไส้เดือนที่กินขี้วัว เราก็จะได้ขี้วัวด้วย แล้วก็ได้เป็นขี้วัวที่เย็นจริงๆนะคะ ไม่ใช่ขี้วัวแห้งนะคะ ก็ใส่ลงไปสักกำมือนึงนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าเข้ากัน เท่านี้ก็พอแล้วค่ะ เราก็จะได้ดินสูตรปลูกกล้วยเย็นๆนะคะ อ่ะ แล้วก็ใช้กระถาง อันนี้ก่อนลงปลูกพี่อูก็จะ ลองก้นก่อน นะคะ พี่อู ใช้ตัวเพอร์ไลท์เม็ดใหญ่รองก้นเลย จริงๆใช้หินภูเขาไฟก็ได้ แต่อันนี้พี่อูมีแกะถุงแล้ว พี่อูก็เลยใช้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ดินลงไป อย่างนี้นะคะ แล้วพี่อูก็ใช้นี่ค่ะ โปมิกสักกระถาง กระถางขนาดนี้วันนี้ใช้แค่นี้ ใช้โปมิกสักสองเม็ดนะคะ วางที่ก้นคนละมุมอย่างเงี้ย พี่อูก็โรยแมคคัมลงไปด้วยนะคะ ประมาณ ประมาณสักกระถางแค่นี้ก็ประมาณหนึ่งช้อนชา หรือโรยลงไปในเครื่องปลูกด้วย โรยลงไปในดินด้วยนะคะ เพราะว่าแมคคัมเนี่ยนะคะ มันกินช้า แมคคัมกินช้านะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะใส่ให้รากพืชได้กินได้ต้องใกล้ๆรากของมัน ใส่ด้านบนอาจจะกินช้านะคะ ใส่ผสมไปกับดินเลยนะคะ จะกินได้เร็วขึ้น ประมาณสักหลังจากใส่นี่ไม่ใช่ว่าเจ็ดวันเห็นผลนะคะ หลังจากใส่ไปแล้ว แมคคัมในดินกว่าพืชจะได้กินเข้าไป พี่อูคิดว่าน่าจะนำประมาณ สามสี่ เดือน แต่ว่ามันเป็นอะไรที่ยั่งยืนแล้วก็ถูกที่สุดในการที่จะเติมแมกนีเซียมลงไปในดินนะคะ จากนั้นก็ เปลี่ยนกระถางค่ะ นี่นะคะ ต่างกันนะคะ ความ <laughs> โทษทีหลุดมุมกล้อง <laughs> แต่ที่เห็นนี่คือทางซานสโตน พี่อูใส่ไว้ด้านล่าง แล้วรากมันก็ลงมานะคะ ลงมากินลงมาอะไรละ มันเย็นมาก ชอบมากนะคะ เอาใส่ลงไป อย่างนี้ นะคะ แล้วก็ เทดินใส่ โอเค โอเค ตอนนี้พี่อูไม่รู้ว่าราคาของกล้วยฟลอริดาเป็นยังไงนะคะ คือพี่อูก็ปลูกมาตั้งแต่ต้นละขายต้นละตั้งแต่เก้าร้อย พันกว่า เขาบอกว่าเริ่มแพง พอสองพันกว่าเพื่อนแบบ โอ้โห แกขายแพงมาก พี่อูทันแค่สองพันกว่าค่ะ หลังจากนั้นไม่ทันละ <laughs> <laughs> เนี่ยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ปลูกอีกต้นหนึ่งก็ได้ ปลูกอีกต้นหนึ่งให้ดู ค่ะ สองนิดอะไม่พอ ค่ะ นะคะ เหมือนปรุงกับข้าวเลยนะคะ ความรู้สึกพี่อูเนี่ย ปรุงกับข้าว เอ่อ พี่อูเคยคุยน้องอยู่คนหนึ่งนะคะ บอกพี่ เขาบอกพี่อูว่าเขาได้แค่ได้จับ ได้กำดิน เขาได้กำดิน เขาได้แบบว่ารดน้ำดินแล้วกำดินเนี่ย เขารู้แล้วว่าต้นไม้เขาจะต้องชอบ พี่อูนึกภาพออกเลยอะ พี่อูก็เป็นประเภทนั้นที่แบบว่าแค่ได้เห็น บางทีได้เห็นนะคะ และยิ่งได้จับได้สัมผัสได้กำเนี่ย ก็จะรู้แล้วว่า เอ้ย อันนี้แบบว่าต้นไม้เราต้องแฮปปี้ในดินนี้แน่ๆนะคะ พวกต้องเรียกว่าพวกคนรักต้นไม้เขารู้กัน <laughs> นี่นะคะ อันนี้ต้นหนึ่ง นี่ อันนี้รองด้วยโฟม นะคะ และใช้ดิน TGS นะคะ ก็โอเคโต ใส่ลงไป อืม เรียบร้อยนะคะ อืม เปลี่ยนกระถาง เสร็จละ ด้วยความรวดเร็ว แล้วเดี๋ยววันนี้พี่อูมา นี่ เอาอันนี้ให้ดูอีกอย่างหนึ่งเสริม อันนี้พี่อูตัดยกยอด ยกยอดตัวหน้าวัวด่างนะคะ ของพี่อูตัดยกยอด ตัด ตัดจากโคนปุ๊บ แล้วพี่อูก็เอามาชำนะคะ เดี๋ยวพี่อูจะเทให้ดูว่าพี่อูชำยังไง แล้วพี่อูเป็นพวกแบบว่าซกมกขี้เกียจ เห็นต้นเล็กๆไหมคะ ก็คือเมล็ดของมัน เมล็ดของอันนี้ พี่อูก็เอามาเสร็จ เอาเมล็ดสุกวันละนิดวันละหน่อยใช่ไหม พี่อูก็บี้ลงไป บี้ลงไป บี้ลงปลูกที่ ที่เครื่องปลูกแม่มันนี่แหละ พอมองดูแล้วว่าเฮ้ย work อะไรอย่างเงี้ย ได้อะไรอย่างเงี้ย เพาะได้ด้วย ก็เลยนี่ค่ะ เป็น sphagnum moss ผสมกับตัวฮิวกะ ฮิวกะคือตัวนี้ นะคะ เป็น sphagnum moss ผสมกับฮิวกะ ฮิวกะ ฮิวกะต่างจากอะคาดามะยังไง ฮิวกะก็คือตัวภูไม้ของญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ เอา sphagnum moss เอาให้ดู คือ คือฮิวกะต่างจากภูไม้ต่างจากหินภูเขาไฟของอินโดยังไง คือของอินโดเนี่ยมันจะมีความพรุนมากกว่า อันนี้จะมีความแน่นมากกว่า เป็นภูไม้ที่มีความแน่น มีความเป็นหินมากกว่านะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือเบอร์ เอ็กซ์ เอส พี่อูชอบเอามาใช้ในการเพาะนู่นเพาะนี่อะไรของพี่อูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผสมกับ sphagnum moss มั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นลักษณะนี้ จะเย็นเวลา ผสมกับ ผสมกับพวก sphagnum moss ผสม peat moss แล้วเนี่ยมันจะเย็นนะคะ คือตัวนี้ฮิวกะนะคะ เดี๋ยวพี่อูก็จะเปลี่ยนกระถาง เดี๋ยว เดี๋ยว ลองก้นก่อน รองก้นด้วยอันนี้ก่อน นะคะ จากนั้นนะคะ ใช้ดินอันนี้ได้ ใช้ดินตัวมอนสเตอร่าได้มีความโปร่ง ผสม ผสมนู่นนี่นั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถปลูกหน้าวัวได้เลยนะคะ ใส่โปรโมไปสองเม็ด นะคะ ใส่ แมคคัมไป รองก้นนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ นี่ เอากระถางเก่ามาใช้ ใส่ดินลงไปอีก นะคะ จากนั้นนะคะ นี่เทออก พี่อู้ให้ดูราก เวลายกยอดและชำจนเกิดรากแบบนี้เลยนะคะ นี่ รากดีมาก นี่นะคะ เดี๋ยวพี่อูเทให้ดู ทีนี้ไอ้ตัวเล็กๆ ไอ้เบี้ย อ่าคำน่ารัก พี่อูชอบคำว่าเบี้ย เบี้ยเล็กๆของพี่อูเนี่ย พี่อูก็ยังจะคาไว้กับแม่อยู่ เดี๋ยวหวังว่ารากมันคงจะ ลงไปที่ดินแล้วนะคะ ที่วัสดุชำแล้ว พี่อูเคาะนิดนึง อืม นี่นะคะ เห็นไหม พี่อูใช้เป็นสแฟกนัมมอสผสมกับฮิวกะ ผสมมีเลกาบอลข้างล่างนิดหน่อย เอาไว้ชำยกยอดสะอาด มันจะสะอาดแล้วก็เย็นๆนะคะ อุ้มน้ำเย็นๆ อาจจะยังไม่มีธาตุอาหารอะไรที่แบบว่ามากมายหรอก แต่ว่าเราพอแล้ว เพราะว่าเราชำแค่เราต้องการราก เราไม่ได้เราเลี้ยงให้โตนะคะ นี่ จากนั้นเห็นไหมมันก็ยัง ยังเป็นก้อนอยู่เลย นี่ นี่นะคะ พี่อู พี่อูได้ด่างจากเมล็ดของแม่มันที่ลงไปด้วย ด่างต้นเดียวก็ไม่ได้ด่างเยอะนะ แต่เพราะว่าพวกนี้ก็ไม่ได้ด่างเลยเนี่ย มีด่างแค่เม็ดนี้เองนะคะ อ่ะ วางมันลงไป ตึ๊ด การ การใส่ดินเนี่ย การใส่ดินให้พอดีว่าวางต้นไม้ลงไปแล้ว เอ่อ ความสูงพอดีเนี่ย มันต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ในการที่จะแบบว่าเห็นแล้วกะแล้วถูกแม่นอะไรอย่างเงี้ย เพราะบางทีถ้ามือใหม่ก็อาจจะยกขึ้นยกออก เอ้ยสูงไป เอ้ยต่ำไป เอ้ยสูงไปอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม ต้องแบบว่าปลูกกันมาสักพักนึงแล้วก็จะรู้สึกว่า เออ ก็จะ ก็จะแบบว่าใส่ดินได้ทีเดียว แล้วเวลาเอาต้นไม้ลงไปก็จะแบบว่าไม่ต้องแบบยกขึ้นยกเข้ายกออกมากมายนะคะ อันนี้คือเป็นการขิงเล็กน้อย ขิงมือใหม่เล็กน้อย อย่าหมั่นไส้ <laughs> เดี๋ยวก็เป็น <laughs> นะคะ จากนั้นก็เอาดินใส่ลงไปได้เลยนะคะ ด้านข้าง นี่นะคะ พี่อูก็จะมีหน้าวัวด่างสามแม่แล้วตอนนี้ยกยอดไปเรื่อยๆนะคะ พี่อูทำแม่ไว้เยอะๆเพื่อที่ว่าอะไร เพราะว่าหน้าวัวผสมจากในดอกเดียวกันไม่ได้จะต้องแบบเออข้ามต้นข้าม ระยะตัวผู้ตัวเมียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยต้องมีแม่พันธุ์หลายต้น นี่ก็ใส่ โอเคแล้วแหละ แค่นี้พอเนี่ย เขย่าเล็กน้อย อ่า เสร็จ ด่างสวยเชียร์ต้นนี้นะคะ พร้อมกับลูกเล็กๆมากมายที่เป็นเบี้ยอยู่ใต้ล่าง <laughs> นะคะ วันนี้ก็ได้สามต้นละ กล้วยสอง หน้าวัวหนึ่ง มีแรงไปทำงานละ มีแรงไปตอบแชทละ นะคะ วันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากดินนะคะ ฝากดิน TGS Green Soil นะคะ ของเรานะคะ ดินตัวใหม่ มอนสเตอร่า ปลูกหน้าวัวได้ ปลูกไม้รากอากาศได้ แล้วก็มีดิน ตัว เออะไรนะ บุษราคำอีกอันหนึ่งนะคะ ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย